สวัสดีครับพบกับช่องเมล็ดพันธุ์อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา vs ระหว่าง ข้อแตกต่างระหว่างเทปพันสายไฟธรรมดา แล้วก็เทปพันสายไฟแบบ เทปยางละลายนะครับ ตัวนี้เป็นเทปยางละลายนะครับเหมาะสำหรับพันสายไฟพันสายเคเบิลเพื่อเป็นฉนวนไฟฟ้ากันความชื้น ในบริเวณจุดต่อทางไฟฟ้านะครับทุกชนิดและสามารถทน ใช้กับอุณหภูมิที่สูงถึง 130 องศาเลยทีเดียว เราจะเริ่ม มาแกะดูกันแล้วกันครับ ตัวนี้มีขายตาม ร้าน ติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับทั่วไปเกือบทุกแห่งครับ จะใช้กับ งานที่มีความชื้นนะครับลักษณะการใช้งานคือคลี่ออกมาครับมันจะมี แผ่นพลาสติก บางๆครอบไว้ระหว่างชั้น ของม้วนแตกต่างจาก ธรรมดาครับ ของธรรมดาจะไม่มีพลาสติกครอบติดไว้ จะมีเป็นชั้นกาว เนี่ยลักษณะจะเดี๋ยวเราลองมาพันดู ตัวธรรมดาเทปพันสายธรรมดาบ้างครับ ลักษณะพันก็จะพันทั่วไปตัวนี้ใช้สำหรับงานไฟฟ้างานธรรมดางานทั่วไปครับ แล้วแต่เกรด อาจจะ มีราคาถูกราคา แพงบ้างแล้วแต่ยี่ห้อครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อของยี่ห้อ 3M ครับ ตามที่ผมใช้มากก็ถือว่าโอเคนะครับ เนี่ยพันแล้วก็ จะมีข้อต่างๆอันนี้ใช้สำหรับงานทั่วไปนะครับ พันสายงานทั่วไป ส่วนตัวเทปพันยางละลายเนี่ย ใช้สำหรับงานที่มีความชื้น งานที่อยู่ใกล้กับน้ำอะไรประมาณนี้ เรามาเริ่มกันเลยครับเริ่มแรกคือ แกะแผ่นพลาสติกใสๆที่ กันระหว่างชั้นม้วนออกก่อนนะครับมันจะมีแผ่นใสๆบางๆแกะออกแล้ว เดี๋ยวผมจะลองมาพันให้ดูนะครับ อันดับแรกคือเราต้อง ลักษณะการพันคือต้องพันแล้วก็ต้องดึงให้มันตึงๆแล้วก็ค่อยๆไล่ไป ทีละรอบทีละรอบครับ ตัวนี้เมื่อมันโดนอุณหภูมิกลางแจ้งอุณหภูมิทั่วไปอ่ะมันจะเริ่มละลายติดกัน เนี่ยลักษณะนี้มันจะใช้งานกับ เป็นฉนวนชั้นดีอ่ะใช้ป้องกันน้ำ แล้วก็พวกความชื้นอะไรไม่ให้ ทองแดงหรือว่าอะไรเป็นตะกันหรือว่าเป็นขี้เกลือพูดง่ายๆเป็นเกลือได้ครับ เนี่ยครับลักษณะการ พันมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ก็มันจะเหนียว นุ่มตัวนี้เป็นธรรมดาแตกต่างกันตัวนี้ใช้งานก็จะค่อนข้างแตกต่างกัน ลักษณะงานครับเนี่ย ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ ฝากช่องเมล็ดพันธุ์ ให้กับทุกๆคนด้วยนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะมีสาระดีๆ เอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมอีกครั้งนะครับก็ขอขอบพระคุณมากครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ